ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการปิดกำไร short Ethereum เมื่อคืน เมื่อคืนที่ผม short เพราะว่าผมไลฟ์ในกลุ่ม Discord ว่าเอ้ย Ethereum น่า short มากเลย ผมก็ตั้งออเดอร์ไว้ แล้วก็กะว่าจะ stop loss สัก สามพันสามร้อย นะครับ ออเดอร์ก็อยู่ตรงนี้ stop loss กราฟค่อนข้างที่จะโอเคเลย Ethereum อุ้ยลงมา สองเก้าเก้า สอง เอ้ย ต่ำกว่า สามพัน แล้ว โอ้โห นี่นะครับ นี่กินเต็มจริงๆเลย เต็มมากๆด้วย ไม่ได้เต็มธรรมดา ผมดูออเดอร์สิ มีแวว โอ้โห ลงโคตรโหดอ่ะ โอ้ มีสิทธิ์ลงต่อนะเนี่ย แต่ว่าอาจจะเด้งก่อน เอาเป็นว่า <coughs> ผมปิดกำไรก่อนดีกว่านะครับ ทุกคน ปิด Close Market ตึ้ง เรียบร้อยนะครับ ออเดอร์นี้ก็ พันเอ็ด ก็ประมาณ iPhone เครื่องหนึ่งอีกแล้วนะครับ ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้ตาม แล้วก็ได้กำไรกันนะครับ เพราะถ้าอยู่ในกลุ่ม Discord ที่เป็นนักเรียนผม เพราะว่าผมไลฟ์ในกลุ่มปิดเมื่อคืนตอนสองทุ่มนะครับ ในกลุ่มนักเรียนสำหรับนักเรียนผม แล้วผมก็มาอัพให้ใน YouTube ทีหลังตอนเช้า แต่ถ้าตามตอนเช้าก็ยังทันอยู่ เพราะว่าตอนนั้นผมยังดอยอยู่ หวังว่าทุกคนจะได้ดู แล้วก็ได้ตามกันนะครับ ทุกคน แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ ทุกคน สวัสดีครับ Cancel order stop stop market โอเค